ค่อยนี่ขี้คร้าน
นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
มาเจริญพรคนไม่โจกโอ้ย อันใดน้องบัดน้องเนาะ อิหยังคือมาเบิ่งหน้ามายิ้ม
<laughs> คัน เอาคันเฮ็ดนากับสิบ่มีแนวเดียวบ่ครับผม
มันบ่เข้า จักงวดจักงวดแล้วบ่เข้าอยู่นี่
โอ้ย
คือมาอีกอยู่ซั่นดอก
ก็นี่แหละครับก็ ได้ยิน แม่ว่าพระอาจารย์ ส่งเป็นตาคือจังบ่ค่อย สิสำบายปานใดคือจังบ่ซื่นบ่ใสแท้สองมื้อมานี่ว่าซั่น ผมก็เลยมาส่องเบิ่งนี่แหละครับ
บ่ซองเบิ่งผมมามาถามข่าวข่าวว่าสำบายบ่สำบาย่
แม นครับผมแม่นครับ
เออก็ถามกันถามกันนั่นเด้อจะไปหลายอย่าง
โอ้ย ก็ให้ถามหลายๆแหน่ครับบ่ได้คุยกันมาสองมื้อสามมื้อแล้วครับผม
อืมเป็นก็บ่ได้คุย
<laughs> อาจารย์ เอฟ ซี ถามหา แอดปานไหนจะไปหาอาจารย์ใคร สิบเจ็ดสิบ แปด สิบเก้ามื้อนี้วันที่สิบเก้า
ค่ะ
สองมื้อมื้อนี้มื้อที่สามครับ เฮ้ยตั้งแต่วันที่สิบหกครับผมวันที่สิบหกกับบ่ได้ บ่ได้ลงครับบ่ได้มา
อืม
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ครับเอฟ ซี เพิ่นว่าไปตามพระอาจารย์ไข่เหมือนเดิมนะแอดว่าซั่น
เก้า
กะครับผมจะมาคือเก่าหันหลาจังใดก็อยู่นี่เนาะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์มาทาง รวยบ่เลิกอยู่ เป็นหยังคือนานมาลงโพดแต่ทุเทียคือตองหวัดเบ้าโลดสั่นอยากเห็นเด้อยากเห็นคนมีโชคกับอาจารย์เนี่ยอยากย่ำสัมภาษณ์หาทายอาณาอาจารย์นั่นแน่คือมวลแถวว่าสั่น เอฟ ซี ค่ะ
ไทยเอาหนาบ่
อยาก บอกคนไม่ตัวเพิ่นอยากเขียนก็มาพ้อกันวันที่สิบเอ็ดตัว
วันที่สิบเอ็ดจะค่อยมาพอกัน
อืม
เนี่ยนัดวันที่อีกแล้วบัดนี้ผมก็สิจดเลยล่ะ บ่ที่จริงกะวันที่
สิบเอ็ดหนึ่งสิบสองพอ
ที่จริงวันที่สิบเจ็ดกะเขามาอยู่ครับมาตอนเช้าแต่ว่าพอดีพระอาจารย์ว่า อ่าช่วงนี้ว่า
ง่ายยากที่ตัว
เมื่อยครับผมเมื่อยแน่ก็เลยบ่ทัน อยากเปิดวาจาปานใดปิดวาจาซะก่อนจัก สามสี่มื้อว่าซั่นก็เลยว่าเอาโอเคครับผมให้พระอาจารย์พักผ่อนนี่ก็คือที่ไปที่มา
อืม
นะครับบัดนี้ก็พอผ่านไปแล้ว สามวัน <laughs> แต่ว่าพระอาจารย์ครับ
ว่า
งวดที่ผ่านมา บ่เข้าเนาะ
เขา
ความฝันก็คือยังบอกนั่นล่ะความฝันอาจจะมาได้หรืออาจจะบ่มาก็ได้
อืมแต่จะเสื่อนั่นเนาะ
ครับแต่ว่า เอฟ ซี บอกเสียดายเด้แอดว่าซั่น เห็นบ่วันที่สิบหกจะกลับมาใหม่อันเลขไอ้ไอ้อย่าลืมวันเกิดเราสุดท้ายมาย้ำวันเกิดเห็นไหม
อืม
ที่ผมเอา ลงคลิปสุดท้ายไปบอกเพิ่นว่า วันที่สิบหกจะกลับมาใหม่ แล้วก็ อย่าลืมวันเกิดแล้วก็มาฉลองวันเกิดมันสิเกี่ยวโยงกันบ่
อืม
ว่าซั่นป๊าดมันคือให้ปริศนาคักแท้ว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
อืม
ไปบ่แม่นวันเกิดแต่ว่าเป็นพศ
อืม
<laughs> พอผมต้องเอา
เกิดพศเกิด
ครับเอาสู่ เอฟ ซี ฟังว่า เลขของ <coughs> เลขของงวดที่ผ่านมานะมีโอกาสที่จะมา มางวดนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่า เป็นหยังเพิ่นก็จะต้องมาเว้าถึงเกี่ยวกับวันเกิด
อืม
เพราะว่า งวดวังหันต่องวดคืออย่าลืมวันเกิดที่ลงไว้คือหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดมันว่าครับ
อืม
ได้แท้ไปพ่อสอว่าสั่น ผมก็เลยว่าโอ้ยว่าสั่นดอก บังกะสิบังโดนคักโพดกับบังไก่โพดจะผู้ใดสิตีถือก็สั่นดอกถ้าผู้ใดถือก็ถือว่าเป็นบุญของเพิ่นซะ
นั่นแหละเนาะ
นะครับเท่านั้นแหละเนาะ
เราจากกันยังงงอยู่เนาะแต่ว่า ฟังว่ามันก็มันเกี่ยวกับวันเกิดอยู่ดิ
ครับ
เป็นบ่มือไทยมาจากงานวันเกิด
ครับ
นั่นน่ะ สามสิบแปดปีถาม
สามสิบแปดปี
ว่าอายุเท่าไหร่นะว่าที่ถาม
ครับ ครับ
โอ้ยบ่ถามบ่ถามถามบ่ถามตอนช่วยพระอาจารย์ว่า
ครับ แต่ว่า เอฟ ซี ห้าล้านคน บ่ตีสามแปดนี่ครับเพิ่นตีสามศูนย์แปด
อืม แล้วกันนั้นเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว
สามสิบกับแปด
อืม
แต่ว่า ตีหลังหวยออกก็คือเฮ็ดเว้าจังไดมันก็คือเนาะครับ
มันก็คือล่ะแต่ว่ามันบ่ได้แน่นอนแต่ว่ามันก็ บ่ได้ว่าเลขถือหรอกบ่มันบ่เข้า
แม่นครับบ่เข้าบ่เข้าให้ว่าสองงวดแล้วนะครับเนาะอาจารย์เนาะสองงวดแล้วที่บาทนี่
มันจะเสียบอยู่นี่
ครับ หลุดไปสองงวดนะครับหลุดไปสองงวดแล้วก็โอ้ยปูสันดอก จังไดก็มาโผดมาผายแน่ จังน้อยก็สิเป็นบุญเดือนสี่แล้วจังน้อยก็สิเป็นงาน งานวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองยังคือเก่าบ่ครับวันที่สิบเอ็ดสิบสองยืนยันบ่
คือเก่าคือเก่า
แต่ว่า เป็นเมื่อใดแท้ อ่าสรุปไปครับ
ถ้า บ่ใจก็มีตัวความผู้เดียว เมื่อไรกันแน่นะ
ครับ
งานแต่ว่าวันที่ วันที่สิบเอ็ดนั่นแหละ
ครับ
งานมืองานวันที่สิบเอ็ด เอฟ ซี อยากมาอยากเจอหน้าอยากพ้อหน้าก็มาเมื่อวันที่สิบเอ็ด
ครับ ครับอืม
อยากเจอหน้าพระอาจารย์
ครับ
นั่น
ก็เว้าให้งงจ้ะอาจารย์
ว่า
มางานวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะแต่ว่าเด็กเจนะให้มาวันที่สิบเอ็ดแล้ววันที่สิบสองเฮ็ดหยังแบบ
อ๋อวันที่สองถวายยังไงเนี่ยแต่ว่าเป็นงานนี่คืองานที่สิบเอ็ดนี่สินะ
อ๋อก็เลยงง อืม
จัดงานนะ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดอยากสิ อ่า ได้ อันไหนก็ครับที่พระอาจารย์เฮ็ดไว้ฝากตอน เอฟ ซี ครับ
หน้าค่า
นาคาเรียกทรัพย์บ่ครับพญานาคาเรียกทรัพย์มันบ่ครับ พญานาคาเรียกทรัพย์นะครับเนาะ กะแวะเวียนเข้ามาครับมา ร่วมงานของพระอาจารย์วันที่สิบเอ็ด
เฮ็ดไว้ให้ เอฟ ซี ที่มา
ครับเฮ็ดไว้ให้ เอฟ ซี ที่มาร่วมงาน
อยู่ไกลอยู่ไกลเขาอยากมาก็มา
ครับพญานาคาเรียกทรัพย์นะครับ เฮ็ดแล้วแล้วบอกครับผมอาจารย์
แล้วแล้วเบิ่ง เอาเบิ่งเลยตัวเนาะ
โอ้เป็นแบบนี้มั้ยครับ
อืม
พญานาคาเรียกทรัพย์
อันนี้รุ่นพิเศษสำหรับเอฟ
รุ่น
ซี นี่นี่
นะครับรุ่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี พญานาคาเรียกทรัพย์นะครับเนาะ
อืม
อันนี้ พระอาจารย์เตรียมไว้ถ้าแจก เอฟ ซี
อืม
แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมการร่วมงานครับผม
มีหกสิบดอก
มีหกสิบดอก
เห็นนะคะ
แต่ว่าก็น่าจะพออยู่ดอกครับเพราะว่าเพิ่นก็คือสิบ่
พญานาคาเรียก
บ่เฮ็ดหลายนะ
บ่หลายดอก
เพราะว่ารุ่นพิเศษไว้บ่เฮ็ดหลายนะ
นะครับ สวยนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> งามงามครับผม มีปิดทองนะมันบอกครับ
อืม
ปิดทองนะแล้วก็
แจกฟรีบ่ค่ะอาจารย์
แจกฟรี
อันนี้แจก เอฟ ซี ซุ่มมานี่แหละซุ่มไปมั่งร่วมงานนี่แหละ
ครับ
อืมน่า
อันนี้นะคะขอเน้นย้ำนะคะพระอาจารย์แจกให้ฟรีนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ
น่า
นอกจากจะได้มากราบพระอาจารย์แล้วเนาะยังจะได้
บอกรุ่นนี้
ของดีติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
หน้าค่า
พญานาคาเรียกทรัพย์
อืม
เอาบานี้กะ
อ๋อ
เรียบร้อยครับผม
อันนั้นมัดระบอนั่นนะ
เมื่ออันไหนครับผม
มาลาปากไปรี
มหาลาภปราบภัยรีหมดแล้วครับผมเหลือแต่
เอฟ ซี กับบ่เอาแล้ว บ่
บ่เอาจังไรผู้เพิ่นบ่ได้ก็มีพระอาจารย์
มีที่หนูเหลือสองดอก
อยู่ที่นอนมีสองอันเหรอ
สองดอกใช่ใช่เบิกพระอาจารย์มาบูชาพระอาจารย์มีสองดอกค่ะ
อ๋ออยู่กับแนนมีสองนะครับอยู่กับแนนเหลือไว้อ่า อะไรนะมหาลาภปราบภัยรีอยู่กับแนนมีสองอัน
ค่ะถ้าเกิดใครจะจะจะรับก็ได้สองดอกค่ะสุดท้าย
อยาก ครับผู้ใดอยากบูชาก็ติดต่อไปแนนพระด้วยครับผมแต่ว่าอยู่กับคนมีโชคตอนนี้เหลือแต่มหาทรัพย์รับโชค ครับผมก็เหลือประมาณจัก ห้าสิบนี่แหละครับ มหาทรัพย์รับโชคมีอยู่ประมาณห้าสิบ ครับผมแต่ว่ามหาลาภปราบภัยดีไม่มีแล้ว อาจารย์เก็บไว้ยี่สิบบ่
เออ ไว้เก็บไว้
เก็บเก็บไว้แต่ให้ญาติโยมที่ทางไกลเพิ่นเข้ามานี่บ่ครับ
เป็นยัง อาจจะเก็บไว้นั่นน่ะว่ากาคนไม่โชคบ่ถึงได้มันจะขาดก็เก็บไว้ก่อนหน้ามาตลอด
โอ้ยพระอาจารย์ก็บ่บอกหลายท่านถามมาบ่ได้ ผมก็คิดว่าถ้าหมดแล้วหมดแล้ว บัดได้แท้
เพราะว่าอันนั้นอันรุ่นนั้นรุ่นนั้น อันของมัน มาลาปาเปรี่มัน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 จะเป็นแบบนี้ของอาจารย์นะที่เก็บอาจารย์เก็บไว้ยี่สิบดอก
ครับ ครับ
จะเป็นจังซี่อ่ะจะเป็นที่จังอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นย่านที่เราเนาะ
ครับเอาชุดมาเราเรียกของอาจารย์
แต่ว่ารุ่นที่อาจารย์เห็นว่านี่มันอาจารย์บอกลูกปืนนะ
หมายถึงว่าที่เฮ็ดไปแจกญาติโยมอยู่ป่ะครับ
บ่นั่นมหาลาภที่มันพระอาจารย์ยี่สิบดอกนะ
อ๋อ
อาจารย์บ่ลูกปืนให้ดิ
ครับ
อาจารย์นี่อาจารย์สวดพิเศษจริงๆนะ
ครับ
ตัวนี้นะ
อืม
ตัวยี่สิบดอกนี่ที่เหลืออยู่นี่
แต่ว่า โอ้แต่ว่าก็งามอยู่ที่ครับอาจารย์
อืมเพราะตัวตัวตัวนั้นมหาลาภปาปริตัวนั้นมันจะเป็นลูกปืนมันบ่
ครับ
อันนี้พระอาจารย์เอานี่แหละ เฮ็ดป้อมกันนั่นน่ะอัดป้อมนี่อัดยังไง
ครับ
สวดไว้
อืม
พระจงไว้
ครับ
อืม
เอาโอเคครับผมคร่าวๆเอาพระอาจารย์ตอนนี้เก้านาทีแล้วครับบาทนี้
เนี่ย
<laughs> บอกกันไปว่าแป๊บเดียวนึงไหม
ไป ได้เวลาก็กลับตัว
ก็สิขออนุญาตที่ครับวันนี้พระอาจารย์ครับ
เอาไปไปแต่งจะไปแล้วดิไป
ขอขออนุญาตสอบถามความฝันหนะครับ
เอา ว่ามันคือว่าพ่อแล้วสินะ
เรื่องอื่นไหมครับเรื่องนี้ขาดว่าไดเด้
อ๋อ อ๋อ
วันนี้จะขออนุญาตสอบถามความฝันของพระอาจารย์เนี่ยเพราะว่าเมื่อนั่นที่เขามาตอนวันที่สิบเจ็ดตอนเช้า พระอาจารย์ เขียนแต่ตัวเลขให้ บอกว่าไปเว้าโลดผมก็จักสิเว้าจังไหนมีแต่ตัวเลข
เอา
จักจักสิเว้าจังไหนบัดนี้ผมมีความสิเว้าก็เลยเว้าบ่ได้ครับ
ที่เสียคือเว่าอยู่แต่ตัวเลขคือเว่าโลดสินะ
เอาปกติอาจารย์ก็สิเล่าความฝันสู่ฟังแม่นบ่ผมก็สิไปเว้าถ่ายทอดให้ เอฟ ซี เพิ่นฟัง <coughs> ถ้าจะเอาแต่ว่าโอ้นี่เด้ออาจารย์ฝันแล้วได้เลขตัวนี้ มันก็สิเว้าแป๊บเดียวบ่พอนาทีก็จบทันตัวครับ
บ่ มันมันก็ฟันจะจ่อเลย
เอาฝันจ้อๆกับว่าเป็นยังครับอาจารย์เอาบัดนี้พระอาจารย์ฝันว่าจังไหนครับแนวทางที่ไปที่มาของเลขตัวนี้ <laughs> โยนแล้วที่บาทนี้
ฝันว่าปูป่ามาให้ ปูปลาคอมาให้
ปูเอาปลาคอมาให้ปูเอาปลาช่อนมาให้
เออ
ให้คนเอามาฝากให้คนมีโชคคือเก่าคือจังเอาฝากใครบ่ครับ
อืม บ่เอามาให้มาให้รถมาให้พระอาจารย์
เอามาให้เลย อืม
เอาปลาเอาปลาคอมาให้
จักโตครับ
ฮะ
เอามาให้จักตัว กี่ตัว
นับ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 ไปมันได้หกสิบตัว แต่ว่าว่าว่ามันสิแล้วแล้วหกสิบตัวมันตัวนึงมันได้ใส่มากเลย ไม่ตัวนึงนี่
บืนมาเอาเองตัวนึง
อ๋อเบื่อไม่ตัวนึงจะมาเห็นมันเลยเอาเอาเป็นหกสิบเอ็ดตัวไปเลยนับเป็นหกสิบเอ็ดเลย
เอา เอา ปูเอาปลาช่อนมาให้หกสิบตัว แต่ว่า บัดนี้จักอีกตัวนึงมาใช้บืนตั้งงับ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 มาคือเตานี่บ่ครับ
อืม ว่ามันก็คือปลาแหละมาก
ปลามันจะอ่าปลาช่อนนะครับสังอ่าคิด จินตนาการ อ่าเวลาปลาช่อนมันไตอยู่บนบกครับนั่นแหละมันก็สิไต บืนตับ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 มาลักษณะนั้นเลยเห็นบ่ครับ
เออ
อืมก็เลยว่าเอาเอาเอาเป็นหกสิบเอ็ดโหลดวะติ
มันก็นับเป็นมันมันมาอยู่ร่วมกันเนาะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
มันบ่มันบ่อยู่ในของมันบ่อยู่ในหยังดิ มันอยู่ในเป็นเป็นเต็มอยู่ดิอยู่ในอยู่ในบริเวณนี่นะ
โอ้คือปลานี่
บ่อยู่บ่อยู่ในที่กักขังนี่
ไม่มีภาชนะใส่มา
บ่มันสิอยู่นำ
แต่ว่ากล่องอยู่เลย
เออ เออ
ว่างอยู่พื้นลักษณะเป็นพื้นเป็นอย่างยังสิบ่ครับ
อืม อืม ก็เลยนับเบิ่งกันนะ
อื มนับได้หกสิบตัว
อืมเพราะว่าสินั่นแล้วก็มีตัวนึงออกมาพอดีนี่ออกมาอีกนี่
จักจักบืนมาแต่ไส
อืมจะมันจะใส่มันมันถือกินหมูว่าว่าซั่น
จัก เออไออาการที่ปลามัน ไต่ไต่มาเนี่ยเขาเรียกเขาพูดว่ายังไงภาษาไทยเนี่ย
ดิ้นเนี่ยป่าดิ้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดิ้น
อ้าว แล้วจะเรียกว่าอะไร
ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าปลาบืนปลาบืน
เออมันบืนมันจะใส่บุ
อ่า
อ๋อ
อืม
ที่ว่าไอ้ที่กรุงเทพเวลาเขาเขาเห็นปลาทำลักษณะนี้เขาบอกว่าปลาดิ้นเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าอะไร
สมมุติว่ามันอยู่ในหนอง
ตะกายบ่
ฮะ
มันอยู่ในหนอง
ตะกายเหรอคะตะกายออกมา
เออตะกายใช่ไหมเออมันตะเกียกตะกาย
ตะเกียกตะกายออกมา
ตะกาย
มาอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ขึ้นมาตะเกียกตะกาย
ปลามันตะกายเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
ตะเกียกตะกาย
นับได้หกสิบตัวปูออกมาให้นับได้หกสิบตัวตอนแรก
อืม
บาดนี้สักพักหนึ่งไม่รู้ว่าอีกหนึ่งตัวตะเกียกตะกายมาจากไหน
กำลังสิเก็บแล้วนะ
กำลังจะเก็บ
อืมกำลังสิเอาหกสิบตัวเข้าแล้ว
อืม
เอาเข้ากระมังแล้ว มันมีตัวหนึ่งไหมพอดี
ครับ
ตะกายมาหาเพื่อนอีกหนึ่งตัวบอก
นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขที่พระอาจารย์บอกไว้
อืม
นี่คันแม่นพระอาจารย์เล่าสู่ผมฟังแต่มือนั่นผมเล่าสู่ที่ฟังไปแล้ว <laughs> อาจารย์เว้าเว้า
นั่นรอยังก็บ่ได้ง่ายครับ เนี่ยก็มีสำนี้ล่ะ
ผมว่าผมก็ได้แต่ตัวเลขแค่ผมสิไปนั่งเว้าจังไดครับผมเว้าผมเปลี่ยนคือกันกันไม่ได้ตัวเลข
อืม
มานี่ก็เดี๋ยวก็ เอานี่เนาะครับเนาะเอาให้ที่เพื่อนๆหน่อย
เออ
ค่ะ
เออ
โอเคค่ะขออนุญาต
ก็อืม
แผ่นกล้องลงไป
อ่ะ
แต่ว่านั่น
โอเคค่ะ ปึ๊บ
อาจารย์จะขอฝากอีกอันหนึ่งสนุก
เดี๋ยวหนูขยับให้ก็ได้หนูขยับนะ
ปลาอีหยัง
นะ
ปลาอีหยังค่ะ
อ๋อติดติดกันนะคะ
พระอาจารย์ขอฝากแน่นี่ฝากอันนี้มันบ่แม่นนะเด้อพระอาจารย์ขอฝากกันเลขมักนะ
อ๋อเลข
มันไป สามแปด
เลขชอบส่วนตัว
สามแปด
สามแปดนี่งวดที่ผ่านมานี่ครับผม
ขอปากกาแดงขอปากกาหน่อยค่ะ
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์คิดมัก
อืม
ชอบส่วนตัว
ล่างล่างอย่างเดียว
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวล่างอย่างเดียว
ชอบส่วนตัว ร่างอย่างเดียว
รู้สึกว่าคันมักส่วนตัวยามใดก็สิอยู่ที่สามแปดกับแปดสามนี่เนาะ หลายเที่ยวหลายงวดมาแล้วเนาะ
ว่าง
สามแปดกับแปดสามคือมักส่วนตัวเกี่ยวของกันนี่หยังเนาะกับอาจารย์เนี่ยสามแปดนี่
คง
เลขนี้มีที่มา
ที่อาจารย์เขาบอกอายุสามสิบแปดนี่นะ
อืม
มันจัดงานวันเกิด
ปึ๊บครับผม นี่ก็เป็น
ไม่ใช่ ของหนูวางห่างหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ติดอ่ะของหนูโทษทีค่ะ
ได้ได้ได้ เลย
มันจะไม่ติดเลขอันนี้
ตำนี่ดิอัน
ความฝันบอกครับ
บ่เอาหลายบ่ให้มาอีกเลยว่าซั่นดอก
โอ้พระอาจารย์บอกป่วยบอกครับ
อืมอย่ามาหลายเอาตำนี่แหละว่าซั่น แล้วก็ขอเน้น
อืม
ๆว่าสิจัดงานอยู่ว่าซั่น
ครับ เอาก็คือรอบนี้ บอเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี่เขียนใส่ตะกร้ามา เก้าศูนย์เจ็ดนะครับแต่ว่าออกแปดศูนย์ครับ
อันนี้เพิ่นเพิ่นก็ซิบใส่ข้างหูด้วยนี่ นี่ตัวนี้
ปิ๊บ
อืมก้อนก้อนนั่นปลาจะเดือดมากมันบ่
ครับ
ตัวหนึ่งมันอะไรหกสิบมันบ่
ครับ
เพิ่นมาบอกเรา แปดหกหนึ่งเพิ่นบอกใส่หู เพิ่นบอก
ให้ว่าเสียงกระซิบมานำ
อืมว่าแปดหกหนึ่งก็เลยเขานับได้หกสิบตัวมันบ่
ครับ
เพราะว่าอันมันมันตัวหกตัวเพิ่นว่า แปดหกหนึ่งปลาจะออกมาพอดี แปดหกหนึ่งปลาจะออกมาพอดีอีกมาตัวนึงเป็นหกหนึ่งพอดี
เออ เอาครับบาทนี้ไม่ใช่แปลจากความฝันด้วยครับเด้อ หรือจะแปลจากความฝันกับกับกับว่าได้คือกันแต่ มีเสียงปริศนา กระซิบมาตามสายลม นะครับเราก็ลอยมาลอยมาแล้วก็มาเข่าหูพระอาจารย์ครับ แปดหกหนึ่งว่าสั่น ซึ่งปลาก็เป็นแปดถ้าแปลความฝันเนาะครับอาจารย์เนาะ มีอยู่หกสิบเอ็ดตัว ตอนแรกมีหกสิบก่อน บาทนี้
เพิ่นเพิ่นมาพอดีที่นับนับในหกสิบตัวเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกว่าแปดหกหนึ่ง
ครับ ครับ
บัดนี้มีตัวหนึ่งออกมาพอดี
นะครับจักตะเกียกตะกายมาแต่ทางไหนแล้วก็มาร่วมกับมูเป็นหกสิบเอ็ดตัว
อืม อืม
<laughs> เออ นี่ครับที่ไปที่มาครับชัดเจนครับผมมานี่สำหรับตัวเลขแปดหนึ่งก็คือจับออกมามันบ่ครับจับออกมาจากไหนมันบ่
แปดนั่นคือว่าปากแปดกับตัวกับตัวนี้มันออกมา
อ๋อ
แล้วก็เลยเอาตัวนี้พอดี
ปลาก็เป็นแปดแล้วที่มาทายมูนี่
อืม ตัวหนึ่ง
ก็คือหนึ่งตัวที่มาที่หลังก็เลยเป็นแปดหนึ่ง
อืม
ถ้าทั้งหมดเลยก็คือแปด
หกหนึ่งอืม
หกสิบเอ็ด อ๋อ
นี่แหละ
วันนี้ก็ ชอบส่วนตัว นะครับเลขชอบส่วนตัวนี้ พระอาจารย์คิดมักครับ สามแปด อ่ะโอเคครับชัดเจน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอย้ำไว้คือเกาว่าเป็นเพียงความฝัน
แค่ ความฝัน
ครับให้ใช้สติพิจารณาดีๆครับผม เนาะทุกอย่างไม่มีความแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับเหมือนงวดที่แล้วนี้คนมีโชคก็มั่นใจมากๆเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
อืม
มันถึงขนาดที่แบบ
ออกภาคกลาง
มันด้วยเออคือมั่นใจด้วยส่วนตัวนะครับอันนี้คือส่วนตัวคนมีโชคมั่นใจงวดวังหันมั่นใจส่วนตัวกันเต็มที่เลยครับ <laughs> หงายหลังตึม
งวดที่แล้วหนูก็เก้าศูนย์เต็มที่เหมือนกัน
ครับ
เจ็บที่
แต่ว่าให้บ้านเพิ่นกะว่าซี่ที่พระอาจารย์ไม่ออกเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่น เลขเก้าศูนย์เจ็ดน่ะเป็นหยังคือว่าพากันลดลดแต้ม มีเก้ามีเจ็ดขามแปดไป
อืม
บอกพ่อแม่นเพิ่นเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นปกติเพิ่นจะบ่บอกตรงๆแต่ว่าเป็นหยังคือบ่พากันลดแน่นะอันนี้คือแม่ออกนะครับแม่ออกที่เพิ่นมาจังหันนี่โยมโยมอยู่บ้านเพิ่นคุยกัน
โยมโยมที่บ้านโยมที่บ้าน
นะครับก็ว่ากระจักว่าอะไรเนาะสิตี ปานนั่นเนาะให้ตัวใดมากก็สิ
มัน
จับตัวนั้น
มันเป็นอยู่กับโชคกับดวงเรากัน
ครับ
ถ้าพระอาจารย์บอกเลยครับก็ยังบ่ถืออยู่เนาะ
โชคไปโชคมัน ครับพระอาจารย์กับพวกรู้กันว่าจะมาตัวใดนะครับ
บ่เลยโอ้กับพระอาจารย์หูพระอาจารย์ด้วยแล้วล่ะ
เอา พระอาจารย์อยากรวยอยู่บ่ครับ
เอาด้วยตัว ถ้าพระอาจารย์หูว่าโอ้บอกคุณอีเลยว่าเนี่ยมั่นใจเลยนะ
ครับ
กูย่างไปเป็ดเองเลยห่วย
เออพระอาจารย์จะเฮ็ดจังไรครับบัดนี้
ห่วยก็จะสิบหาล้านก็ไปวันตัว
โอ้ยว่ามันสิเฮ็ดอีหยังสิอยู่หลอดนี่
โอ้ย
โอ้ยหลายอย่าง
ว่าไว้นักใจได้ว่าดิ ถ้าพระอาจารย์ไปออดหลอดแล้วมันนี่คนมีโชคสิเฮ็ดจังไดครับ
เดี๋ยวมาแข้งพระอาจารย์ตัว อันน่ะมันก็เป็นแค่ความฝันไปกันนะอันนี้ก็ว่าม้วนไปกันนะ
ครับ
ค่า เอฟ ซี จุกหลายก็ได้ว่า เอฟซี
ครับ
หัวหานะไปนั่นนะ
โอ้ สัมพ่อละแหม สัมพ่อปูเพิ่นบังหลาย เพิ่นย่าน เพิ่นย่านพระอาจารย์ไปออดหลอด อ่าไปออดหลอดนี่หมายความว่าเปิดอัดหลาดด้วยครับเด้อ คำว่าไปออดหลอดเนี่ยแปลว่าเปิดอัดหลาด
เปิดอะไรคือไปเลยไม่เห็นส้นเลยอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ครับ
ไปแบบว่ามีวีแวว
แบบภาษา
เออ
ไปเอาหลอด
น่ะ
หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะ
เออ เอาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจากไหนก็จะรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละนะครับผม
อ่าเอาเอาเอาแล้ว
ครับ
บัดนี้ อีกจัก นั่นคนรู้โชคจะเข้ามาแล้วพระอาจารย์จะบอกรายละเอียดเรื่องอันนั้นเรื่องงาน
งานเนาะครับเนาะเอาครับผมครับ
เพราะว่ากันที่คุยกับคนไม่โตมาบอกนี่มันสิญาติโยมสิบ่เข้าใจ
ครับ
ค่ะ
นะต้องเว้าผู้เดียวนะคนไม่โตเว้าผู้เดียวอธิบายผู้เดียว
ครับ
ค่ะ
ว่าวันที่สิบเอ็ดน่ะเพิ่นสิงานอย่างนี้ที่นะ
ครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็สิมาแจ้งข่าว
เวลา เรื่องเวลาอะไรพระอาจารย์ที่บอก
ครับ เวลามีพร้อมมีเวลาพร้อมรอบนี้
โอ้
<laughs> <laughs> เตรียมปากกาตะจดตอนนี้บัดนี้แต่บอกว่ามีเวลา
บอกบอกแต่อาจารย์ที่บอก
ครับผม
บอกเวลานะอะไรถูก มือเราจะจะก็ไม่ตัวมาอีกหรอก
เพราะว่ามันหางแกเวลาก็สำคัญแม่นบ่
สำคัญตรงวันนั้นเก้าโมงสามสิบเก้านาทีออกเก้าสามเนาะ สำคัญอยู่ที่เวลา
กะอีหยังวันที่สิบหกเวลาหยังอีกก่อนเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกน่ะ
ครับ
เอานาฬิกา
<laughs> เอา
สิบหกนาทีสิไปแล้วเด้อ
ครับ เอาจังสั้นนะครับเนาะครับ
เออสั้นนะประมาณนี้จะ
ครับขอบคุณ
บ่โดนหรอกจะจะบอกหรอก
ครับ ครับผม เอา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เตรียมงานอยู่
ครับ
ชาวบ้านก็ได้
ครับ
นั่นน่ะยุ่นเห็นบ่
ค่ะโอ้ยไม่น่าวันนี้คนที่วัดเยอะนะคะ
เตรียมงานจัดสรร
ครับ
เอาสั้นนะเนาะ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุ
ครับ